สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีครับเตะคู่แรกเลยครับทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้ง2ทีมกันเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมกันก่อนครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะเสมอนิวคาสเซิล1-1ครับไม่แพ้ใครมาแล้ว3เกมติดต่อกันทุกรายการไอ้พวกที่เจ็บเนี่ยก็มีแม็กเวลกอนเน่ เคิร์ซูมาอะไรครับ2คนนี้เจ็บอยู่สกามาก้าครับอันนี้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะพร้อมหรือเปล่านะในเกมนี้ครับคนอื่นๆเนี่ยก็พร้อมทั้งหมดแหละครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงเป็นลูคัสฟาเบนสกี้แหละยืนเฝ้าเสาครับถ้าใช้หลัง3ก็จะมีเบนจอห์นสันออกบอนนาแล้วก็นายเยฟอาเกิร์ตครับอาเกิร์ตเนี่ยเพิ่งได้ลงเล่นกับเวสต์แฮมไม่กี่เกมนะแต่ผลงานดีมากๆเลยครับในฟุตบอลโลกส่วนทางวิงแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นวลาดิเมียร์คูฟาวกับเอเมซอนครับกองกลางแน่นอนครับกัปตันทีมของเขาดีแคนสไลด์ลงคุมเกมอยู่แล้วน่าจะคู่กับลูคัสปาเกต้าครับแนวรุกก็น่าจะใช้จาร์ลอสโบเวนเบลลามาแล้วก็อันโตนิโอครับยืนหน้าเป้าส่วนทางฝั่งของเชลซีทีมเยือนครับเกมล่าสุดเนี่ยทำได้แค่เสมอฟูลแลมมา0-0ครับเสมอมาแล้ว2เกมติดต่อกันในลีกแต่เกมนี้เชลซีมีข่าวดีครับเจ้าเฟลิกซ์ที่ลงมาเกมแรกหลังจากย้ายมาเนี่ยก็ทำผลงานน่าตราตรึงใจอยู่นะครับแต่ก็โดนแบนไปในเกมนั้นครับเกมนี้พ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็มีโอกาสลงเป็นตัวจริงเลยครับผู้ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ก็คงเจ็บเหมือนเดิมแหละไม่ได้ลงครับเอ็นโกโลกองเต้เอดูอาร์เมนดี้คริสเตียนพูลิซิสอาร์บันโดโบย่าครับแต่ก็มีหลายคนที่อาจจะพร้อมในเกมนี้ครับเวสลีย์โฟฟาน่าดานิสซากาเลียโควาซิตพวกนี้รอประเมินอาการอีกทีหนึ่งว่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือเปล่าครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูก็ใช้เกปาครับฝั่งขวาลิสเจมฝั่งซ้ายเบนชีเวลคู่เซนเตอร์ก็เป็นเตียโกซิวาตัวเก่าครับกับดาวรุ่งที่เพิ่งเซ็นมาจากโมนาโกอย่างบาเดชิลกองกลางครับค่าตัวแพงมากๆต้องใช้อยู่แล้วเอนโซเฟอร์นันเดสน่าจะจับคู่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะถ้าโควาซิสไม่พร้อมครับ ส่วนทางฝั่งแนวรุกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าเฟลิกมิไคโลมูดิตเมสันเมาส์และก็คายฮาวเวิร์ดครับถ้าให้พูดถึงการพบกัน5เกมหลังสุดเชลซีทำได้ดีกว่านะ5เกมเนี่ยชนะไป4ครับแพ้ไป1วันนี้ดูแล้วเชลซีน่าจะกลับมาได้นะเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยก็หายเจ็บกลับมาหลายคนเหมือนกันครับเจ้าเฟลิกก็พ้นโทษแบนกลับมาแล้วด้วยและเหมือนจะเสมอเนี่ยเจ็บครึ่งหนึ่งผมว่าวัดดีกว่าครับโอกาสที่เชลซีจะชนะเนี่ยดูค่อนข้างสูงกว่าพอสมควรในความคิดผมนะครับเพราะรูปแบบการเล่นช่วงหลังๆเชลซีก็ดูดีขึ้นแม้ว่าจะยังไม่ชนะก็ตามเกมนี้แหละครับน่าจะปลดล็อกได้แล้วแหละ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก Alpha88 ไปด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ